กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky ไนน์ ที วี นะครับผมเกมนี้นะครับ ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ตอนนั้นยังไม่ได้เปิดให้เล่นใน store ไทยนะครับ ตอนนี้เปิดเป็นทางการแล้วนะครับ store ไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกมมีมาภาษาไทยนะครับผม แล้วก็การล็อกอินก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรแล้วนะครับ ก็ล็อกอินผ่าน Facebook หรือว่าอีเมลได้เลยนะครับ สบายๆเลยนะครับ จากเดิมนะครับ เกมชื่อ Be a Pro Football นะครับ ตอนนี้มาเป็น Football Champion Be a Pro นะครับ นี่คือ store ไทยนั่นเอง เรามาดูว่าเกมนะครับจะเป็นยังไงนะ มาดูกันเลยนะครับผม จากที่เคยรีวิวนะ ก็หน้าตาก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเมนูภาษาเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับผมเรามาดูกันก่อนเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ผมเล่นไปหน่อยนึงแล้วนะครับ มันก็จะมี เส้นทางตัวนี้เลเวลใช่ไหมก็จะรับของรางวัล ได้นักเตะนะครับ ตามเลเวลที่เราเล่นไปเรื่อยๆเนาะโอเค เดี๋ยวขอย้ายตัวบันทึกก่อนย้ายมาทางนี้ก่อนนะครับ อ่า ต่อมาเป็น บัตรผ่านเหรอคืออะไรบัตรผ่านอ๋อก็คือ มันจะ ล็อกอินประจำวันหรือเปล่านะครับ อืม น่าจะเป็นล็อกอินประจำวันนะ วันที่หนึ่งวันที่สองอะไรพวกนี้นะครับ โอ้มีโอ้มีตัวนักเตะโชว์แบบนี้ด้วยนะครับโอ้โห วินิซิอุส เนี่ยครับโอ้โห เขาท่าครับ เกมน่าจะ เบียดเบียดเกมดังในปัจจุบันได้เลยนะครับส่วนตัวนี้อะไร เซ็นสัญญานะครับก็จะเป็น ล็อกอินต่อเนื่องสัญญาเช่า รางวัลเซ็นสัญญาเช่านะครับ รับไปก่อน ก็จะ สะสม ไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีนักเตะให้ด้วยนะโอ้ขอถ่ายฮะ ต่อมาเป็น อะไรรับของรางวัล รับวันล็อกอินนะครับ แพ็คเก้าสิบห้าเปิดดูสิ นักเตะดีหรือเปล่าฟ้าเขาให้อู้ ใครอ่ะ ไม่รู้ <laughs> แต่ stat สูงดีนะครับ ยังเหลืออีก สีแดงอ่าตัวนี้ล็อกอินรายวันนะครับรับไปนะ เป็นไอเทม แต้มอีเวนต์นะครับไม่รู้ไปทำอะไรเหมือนกัน ผมก็ เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะครับ store ไทยนะครับไม่แน่ใจว่ามันต่างผมก็จำไอ้ไอ้ตัวไอ้นี่ไม่ได้ ตัวที่ผมรีวิวของ เซิร์ฟอินโดอะ ว่ามีความต่างแค่ไหนเดี๋ยวนะ ทำไมมัน จุดแดงมันยังไม่หายไปหรือว่ายังไง เหมือนผมยังรับไม่หมดเลยนะครับ อ่ารับไปก่อน วันที่หนึ่งผ่านไป ได้นักเตะมาอีกคนนึงเฮ้ยคาริมเบนเซม่าครับ ตัวนี้ ยังยังยัง อืม มา ตัวนี้น่ะ มันยังขาดอยู่อันนึงอ่ะที่ผมยังไม่ได้รับคือตัวไหนวะ หรือว่าไอตัวตัวนี้ตัวนี้หรือเปล่าตัวที่เล่นเนี่ย เดี๋ยวนะเลื่อนดูก่อน อืมไม่เป็นไรผ่านไปก่อนแล้วกันครับอีเวนต์มันน่าจะให้เล่นอีเวนต์แหละนะครับ โบนัสเดี๋ยวดูก่อนนะ ทั่วไป เปิดใช้ อ้าว มันคืออะไรทำไมเราต้องมาเปิดใช้การ์ดอีกทีอ่ะ อ่ะรับไปก่อนแล้วกันนะครับ อีเวนต์เดี๋ยวขอรับของรางวัลก่อนมีอะไรบ้างนะ อ๋ออีเวนต์ก็เมื่อกี้ที่ผมยังไม่สามารถเคลียร์ได้นะครับ โอเคผ่านไป หลังจากนั้น ก็ไปดู line up ก่อนแล้วกันนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเดี๋ยวขอดู ไหนว่า line up เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวดู line up ก่อน นักเตะคลับนี่คลับหรือเปล่า คลับสนามบอลโลโก้อันนี้ก็สามารถนี่ สามารถ edit หรืออัปเดต สนามได้ใช่ไหมเนี่ยลายเลยต่างๆนะครับเนี่ยครับ อัปเดตเสาประตูเสาอะไรต่างๆนานาได้นะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึง อ่ายูนิฟอร์มนะครับก็สามารถเลือกได้นะนี่เห็นไหม เย่าเยือนต่างๆนะครับเลือกได้นะครับ นี่ แล้วก็บุคลิกนักเตะนะครับนี่แต่งแต่งแต่งตัวได้นะครับนี่นี่เห็นไหม แต่งชุดนักเตะได้ด้วยนะครับโอ้โหเรื่องรองทงรองเท้าเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็เบอร์นะครับ โอ้ยใช้ได้เลย เอาเดี๋ยวกดไวไปหน่อย แล้วก็ โลโก้ทีมก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ เออเข้าท่านะครับ อ่าหลังจากนั้น ขอดู line up ก่อน นักเตะนี่หรือเปล่าอ๋อนี่นี่ line up เห็นแล้วเห็นแล้ว ตัวนี้ตัวนี้ line up นะครับ อ่าเราสามารถกด เรตติ้งสูงสุดของ line up ได้นะครับนี่อัตโนมัตินั่นเองนะครับนี่ กดแบบ auto ไปเลยนะ แล้วก็ แท็กติก สี่สามสามอันนี้ก็เลือกได้ นักเตะสำรองก็เลือก auto ไปแล้วนะครับ ส่วนหน้าที่นักเตะนี่นะครับพวกกัปตันทีมจุดโทษต่างๆนะครับเห็นไหมเตะมุมฟรีคิกนะครับ เห็นนะตรงนี้กัปตันยังไม่มีแป๊บนึงนะ แท็กติกนักเตะ สมดุลต่างๆโอเค เดี๋ยวนะเลือกกัปตันตรงไหนวะ หน้าที่นักเตะน่าจะเลือกกัปตันได้นะพูดถึง จุดโทษ เตะมุม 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 ฟรีคิก และกัปตันล่ะ เลือกกัปตันยังไงวะ ไม่เป็นไร ปล่อยไปก่อน <laughs> โอเค เรามาลองดู gameplay กันนะครับ ว่าจะสนุกแค่ไหน มันก็จะมีแมตช์จัดอันดับนะครับ แล้วก็ Challenge Event ต่างๆ ยังล็อกอยู่นะครับ แมตช์เชิญนะครับ แล้วก็แข่ง เอ ไอ แล้วก็ฝึกอิสระเหล่านี้ เราไปแมตช์จัดอันดับเลยแล้วกันครับ เจอกับผู้เล่นเลยแล้วกันนะครับผม มันก็จะทำการสุ่มนะครับ นี่แนะนำก่อน โอ้โห แบบใหม่มากเลยนะครับ ยังแนะนำอยู่เลยนะ มันไม่จะสุ่มนักเตะ อะไรนะ สุ่มคู่แข่งที่แบบเลเวลพลัง พลังใกล้เคียงกับเราอะนะ มา เตรียมพร้อมนะครับ มาลุยเลยนะ หรือว่า เอ ไอ ไม่แน่ใจ <laughs> เดี๋ยวต้องลองเล่นก่อนนะ อันนี้ผมก็ มั่วไปก่อนนะครับ
Hi everything, thank you for watching this highly anticipated match from all over the world.
เจอกับ มาดริดขาวนะ ครับ โอ้ มาดริดขาวนี่ไม่น่าจะใช่
Players are now making their final preparations
ไม่น่าจะใช่ อ่าผู้เล่นละมั้ง
coming out.
ถ้าผู้เล่นน่าจะตั้งชื่อแบบเรอัลมาดริดไปเลยหรือเปล่านะครับ เนี่ยเขาไม่กดข้ามเลย อ๋อ อาจจะเป็นผู้เล่นก็ได้นะ โอเค เรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขอปรับมุมมองกล้องนะครับ เดี๋ยวนะ
Kick off!
อ่า ส่งบอล นี่ครับ
Pass back and look for new chances again. Ronaldo.
สปีด
Benzema.
ยิงเลยนี่
Benzema.
โอ้ติด
Great anticipation and a brilliant save.
ซ้ำ ปึ้ง ไม่ได้ครับ เข้าบอลสวย ส่งมา แล้วขอปั่นโค้งหน่อยโอ้โห
Power volley! Goalkeeper's heroic
รับติดมือ นะฮะ
is crucial. There's nothing to criticise about the goalkeeper's performance as he managed to keep calm in such a dangerous
ประมาณนี้เลยนะครับ ดูภาพ ถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวดู มุมกล้องสิ
pass to the wing.
มุมใกล้หน่อยสิเออ
What a feast for the eyes!
นี่ไง อุ๊ยเขาแย่งบอลยังไงวะ เอาเอาวืด
Great chance!
โอ้ยเกือบ โดน
Holds onto the ball firmly. In such situations, whoever gets hold of the ball first usually wins,
วางไป ด
so nobody can afford to waste such chances.
ู movement ของนักเตะหน่อยนึงนะครับ
It was very clever to pass the ball to the flank.
ว่า การเคลื่อนที่เคลื่อนไหวสปงสปีดของนักเตะ
Rushing towards the goal.
เป็นยังไงนะครับ โอ้นี่มันเล่นกับ เอ ไอ ครับ
Strike!
หนึ่งศูนย์แล้วนะครับ
Unbelievable! What a stunner!
เล่นกับ เอ ไอ นะ แมตช์ ranking มันน่าทำไมไม่เล่นกับ เอ ไอ อ่ะ หรือต้องเป็นแมตช์เชิญวะ
They take the lead!
ที่จะเล่นกับผู้เล่นเดี๋ยวต้องลองดูแมตช์ที่สองก่อนครับ
They have everything they need to maintain the momentum, but they must also be keenly aware that their
เดี๋ยว ขอดูมุมกล้องก่อน มุม ไกลมุมกลางนะ ครับ
at a time like this
และมุมใกล้ใช่ไหม
damn, so they must be very careful. Ball appeared in the penalty area.
ผมไม่ได้ตั้ง หกสิบ เอฟ พี เอส หรือเปล่าวะเนี่ย
Benzema.
ที่สำคัญผมอัด อัดหน้าจอด้วยนะครับ มันอาจจะไม่ ลื่นเท่าไหร่นะครับนี่
Benzema, this was just brilliant.
แต่หน้า หน้าตานักเตะนี่เหมือนเลยนะ นี่ครับ ถ้าดีใจก็ก๊อปมา เลยนะครับจากนักเตะจริงนะ
Well, it's two nil.
ประมาณนี้นะครับ เล่นกับ เอ ไอ อาจจะดูง่ายๆไปหน่อยนะครับ เดี๋ยว
I think the coach
ถ้าเรายอม แพ้มันจะ
working to face the situation now.
เสียหายนะ
They've got the chance to settle this match.
<laughs>
Flick.
อืม
Benzema. Dribbling forward.
เต้นท่าไงวะ
Good dribbling. Great chance. What a tackle. It's like running into a brick wall.
อุ๊ยโดนกระแทก เดี๋ยวนะ มันการเข้าแย่งบอล กดเคลื่อนที่พร้อมกับสปีด
Ball pass to the wing.
คู่กัน เอ้า ส่งเลยเพื่อนเฉยเลย อ่า ยังได้อยู่ครับ ส่งมาแล้วก็ทะลุช่องไปตรงนี้ สวยครับ แล้วก็
What a clever save. A quick turn like this might look simple,
<laughs> ยิง ไม่ติดเมื่อกี้ยิงไม่ติด
but in fact it is very difficult to perform.
อะไร กันเนี่ย
If they don't win the game, we will definitely regret that missed chance.
เดี๋ยวนะ ถ้ายอมแพ้อะ
They should have killed the game long ago and lead by three goals by now.
ขอยอมแพ้ดี กว่านะครับ
During the match, you can see no
สามศูนย์นะครับ
shortcomings in many aspects.
เดี๋ยวผมขอดูการตั้ง ค่าอื่นๆหน่อย
Therefore, lose the game. What they need is to go back and think about improving themselves and return to the field with a new look.
ขอ ขอเสียไอ้นี่
Okay, guys, see you at the next match.
<laughs> ขอเสียสถิตินะครับ เอ้า ออกไง โอเค สามศูนย์ไปเลยนะครับ นะ ขอดูการตั้งค่านิดนึงนะครับ ไม่แข่งกับ เอ ไอ เหรอ เดี๋ยวนะ frame rate หกสิบก็หกสิบแล้วนะครับ สูง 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 โอเค การควบคุมนะครับ ปุ่ม เดี๋ยวนะ มันมี มันมีโหมดไอ้นี่หรือเปล่าวะ จอยสติ๊กหรือเปล่า ตั้งค่าปุ่ม ไม่มีเนาะ โอเค หกสิบ เอฟ พี เอส อยู่นะครับ ประมาณนี้นะ อ่า แมตช์ ออนไลน์คว้าชัยชนะอันยิ่งใหญ่แมตช์จัดอันดับ แข่ง แข่ง leaderboard ออนไลน์เหรอ จริงเหรอ ทำไมมันเหมือนเล่นกับบอทเลยอะ แมตช์เชิญ เดี๋ยวดูนะ แมตช์เชิญ แมตช์เชิญก็คือสร้างห้องเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ โอ้โห นักเตะยืนเท่เลย ผมขอดูอีกทีนึงว่ามันใช่หรือเปล่านะครับ เนี่ย ผมรู้สึกมันเหมือนแข่งกับบอทยังไงไม่รู้ อ่า ลองอีกสักแบบหนึ่งแล้วกันครับ อ่า ไม่รู้นะ ใช่หรือเปล่า บอกสถานะเครือข่ายปัจจุบันไม่ดี โอ้โห ใช้ Wi-Fi เนี่ยนะ ไม่ดี อ่ะ มาดูสินะ
Hi everyone, this is Torres, your commentator.
ครับแมตช์นี้มัน จะ
The stadium is completely full today.
มันจะเหมือนแข่ง กับคนหรือเปล่านะครับ
Let's look forward to the match today.
หรือ ยังไงนะ อ่ะ มา
Okay, the match is starting. Pass the ball to the flank.
ตึ้งเขาให้ โอ้โห มาแล้วครับ
A chance for a shot. Shot!
อืม จังหวะเลี้ยวเมื่อกี้เลี้ยวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หนึ่งศูนย์ครับ
It looks like they've prepared well for this. There's evidently a lot of time left, and they certainly started well.
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
Icardi.
ทำไมนักเตะพี่วิ่งผ่านวะ
At this moment, the accuracy... Powerful shot! It went straight into the defence.
มันเข้าสกัด ยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวนะ
Marginal result that wasn't ideal. There was nothing inherently wrong with it. A long shot was worth a try.
การ เอ้ย กดไอ้นี่ ปิดไอ้นี่ได้เปล่าวะ ปิดปุ่มส่งเนี่ย
Benzema.
ทะลุช่องมาสวยครับ ไปเอง
Successfully got the tackle.
จังหวะนี้โอ้โหไม่ได้
It's a throw-in.
อืม ได้ลูกทุ่มครับ ไป ไปเองครับ กองหลัง ทะลุช่องไป ส่งต่อ สวย กองหน้าสอดแล้วครับมาจังหวะนี้สวย
Amazing skills!
แล้วก็ อื้อหือ โดนแย่งซะอีก เอ ไอ ก็ช่วย ช่วยแย่งอยู่นะ
Pass the ball to the flank.
ไม่รู้สิ ผมเหมือน ผมเล่นกับบอทยังไงก็ไม่รู้ ซัด
Shoots! He scored a worldie!
โอ้โหเข้าไปเลยครับ เบนเซม่า นี่ skill เล่นยังไงนะ ลองดู ใช้เวลากับเกมนี้นาน นิดนึงนะครับ
The second goal can send one side to heaven, one side to hell.
ชู
The losing team will feel a sharp increase in pressure, while the winning team might score another goal with their psychological advantage.
เอาละ
What a tackle!
โอ้ย
It's like running into a brick wall.
เออดูมีชีวิตชีวาขึ้นครับ
What a defence!
Gabriel.
Ball passed to the wing.
โอ้ย
Wijnaldum.
เอาได้เฉยครับไปแล้ว
Dribbling forward. Needs to pass quickly. Cross the ball now. Timing is everything.
Wijnaldum.
It's like the ball is stuck to his feet. Shoots!
โอ้โหยิงเบาจัดเลย
Magnificent! The goalkeeper is in excellent form today. He was really focused and made a brilliant save.
ทะลุช่องอึ๊บหมูได้แล้วครับ มา ไป
Pass to the flank.
ทะลุไปตรงกลาง
Benzema.
หักมาแล้วก็ ยิง
It's a shot on goal.
โอ้โห ปัด
What a clever save. Half-time whistle is blown.
อือหือประมาณนี้นะครับผมเกมก็สนุก ดีนะครับลองโหลดมาเล่นกันดูแล้วก็แล้วกันนะครับ
Match is underway again.
จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกัน สวัสดีครับผม